เลนส์ตัวนี้เคยเอามารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยยืมทาง Canon มาใช้ ตอนนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ เพิ่งออกไปซื้อมาสักครู่นี้เอง ทำไมถึงซื้อมาใช้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเลนส์ที่ยังไงก็ต้องมีแหละ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่สามารถนำไปใช้ติดกล้องเดินทางท่องเที่ยวแบบสะดวกสะดวกมาถึงเฮ้ยอยากจะใช้เลนส์ตัวเดียววันนี้ก็หยิบไปใช้ และอีกอย่างหนึ่งคือเลนส์ตัวนี้นะครับ ถ้าจะพูดไปมันคือเป็นเลนส์ที่เรียกว่าเป็น milestone หรือว่าเป็นเลนส์ที่ Canon ทำโชว์ เราคงไม่เคยเห็น เลนส์แพนเค้ก บางอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างดีด้วย ปกติเลนส์แพนเค้กเนี่ยเขาก็จะทำ f8 หรืออะไรพวกนั้นนะ หรือว่า ทำ f ได้กว้างจริง แต่พอมาใช้งานจริงๆ โอ้โห ไฟล์ภาพไม่ค่อยโอเคเลยนะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ไฟล์ภาพค่อนข้างดีเลย มันมีเทคโนโลยีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในเลนส์ตัวนี้ อย่างตัว aspherical ที่เป็น ตัวแก้ความคลาดเคลื่อนของสีแสงอะไรต่างๆในเลนส์นี้นะครับ มันไม่ใช่เป็นชิ้นแก้วแบบปกติ มันเป็น ชิ้นเลนส์ที่ถูกฉีด เข้าไปในแม่พิมพ์ และให้ออกมาเป็นรูปทรงแบบนั้นนะครับ เป็นวัสดุที่ไม่ใช่แก้วนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันเป็นเทคโนโลยีที่ Canon กล้ามาใช้เพื่อทำให้เลนส์มันเล็กมากๆ แล้วก็ยังคงคุณภาพได้ มันก็เลยก็เก็บไว้ดีกว่า ก็เลยไปซื้อมาใช้ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็คือ อยากจะเอามาเทียบกับตัว 24 ที่เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน เนี่ย นี่ก็เพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนก่อนนะ แล้วก็อยากจะมาลองเทียบกันดูว่ามันเป็นยังไง ในระยะตัวนี้คือ 28 อันนั้น 24 ตัว 28 เนี่ย ถ้าจะว่าไปนะครับ ความ รู้สึกเวลาที่ถ่ายเนี่ย มันจะได้มุมมองคล้ายๆตัวสมาร์ทโฟน เพราะว่าสมาร์ทโฟนก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะครับ 27 28 30 อะไรพวกเนี้ย มันเลยเป็นระยะที่เราคุ้นเคย แล้วก็ถ้าเราใส่กับพวก full frame พวกอะไรพวกนี้มิติมันอาจจะ ไม่พุ่งเท่าเหมือนกับพวกสมาร์ทโฟน เพราะจริงๆ พวกนั้นมันไม่ใช่ 28 แท้ มันเป็นเลนส์ มุมกว้างแล้วก็ crop มา แต่อันนี้มันแท้ๆนะ ไอเลนส์28 เนี่ยถามว่าสะดวกคล่องตัวเวลาใช้งานไหม ถ้าถ่ายทั่วๆไปก็โอเคครับ เดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันได้อยู่แล้ว แต่มันก็จะมีติดๆบ้างนะครับ ตัว 28 เนี่ย ถ้าแบบอย่างเช่นเราอยากจะได้กว้างกว่านั้น อย่างเช่นอยากจะถ่ายคนกับอาคารบ้านเรือนที่มันดูอลังการถนนแคบๆเนี่ย อันนั้นมันอาจจะแน่นไปนิดนึงนะ หรือเข้าไปในสถานที่เป็นห้องเป็นคาเฟ่เป็นอะไรเงี้ย ตัว 28 เนี่ยมันได้มิติ แบบที่ดูจริงจังนิดนึง <laughs> มันจะแบบไม่กว้างมาก ก็ต้องคอยถอยคอยอะไรนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ถ้าได้ 24 ไอ้พวกแคบๆนั่นแน่นอนอยู่แล้วมันได้เปรียบ ตัว 2.8 ที่เป็น F ของมัน หรือรูรับแสงของมันเนี่ย เรื่องความกว้าง โอเคไหมนะครับ ความสว่างได้ แต่ถามว่าให้ได้ bokeh สวยๆ หน้าชัดหลังเบลอเยอะๆ หรืออะไรเงี้ย มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันไม่ถึงขนาดนั้น มันได้แหละ มันได้บรรยากาศจางๆมา แต่ว่าไม่ใช่แบบโหละลายหลังหายไปเลย ไม่ใช่ แล้วเลนส์มันเป็นเลนส์มุมกว้างด้วยนะครับ ไอตัว 24 1.8 อันนั้นได้พอได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการถ่ายในระยะใกล้ ตัวนี้เนี่ยเคลมไว้ว่า 23 เซน0.23 เมตรใช่ 23 เซน 23 เซนก็คือระยะประมาณนี้นะครับประมาณคืบกว่าจากตัวกล้อง ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ เวลาที่เราถ่ายอาหารถ่ายของใกล้ๆหรือพวกนี้ ใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ เป็น macro เหมือนตัวอื่นๆนะครับ อย่าง 24 นี่เป็น macro 35 เป็น macro ตัว 1.8 นะ ตัวนี้ถ่ายระยะใกล้ได้ยกขึ้นมาโอเคไม่ ต้องชิดเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่นะครับ มันแล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนแหละแต่อันเนี้ยก็ได้ถ่ายอาหารถ่ายอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยได้ ส่วนในเรื่องการที่ยกมาแล้วก็มาทำ vlog เดินถือถ่ายอย่างนี้ 28 มันแน่นไปนิดนึง28 มันแน่นนิดนึง ถ้าเอาตัวนี้มาใช้ vlog หรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ และเลนส์ตัวนี้ไม่มีกันสั่น ถ้าใช้กับกล้องที่ไม่มีกันสั่นอย่างเช่นพวก RP หรือ R8 อะไรพวกเนี้ย เอามาเดินถือถ่ายแบบ vlog หรือ วิดีโอให้มันนิ่งๆเนี่ยมันต้องประคองไม่สนุกหรอก นะไม่สนุกข้ามไปข้ามไปข้ามไป 24 หรืออะไรกว้างแล้วก็ ถ่ายได้สบายๆแม้ว่าตัวเลนส์มันจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวนี้ แต่มันก็ใหญ่ประมาณเท่านึงแค่นั้นเองนะครับ แต่นั้นมันราคามันจะนั่น อันนี้มันเหมาะสำหรับถ่ายภาพอะหรือไม่ก็ถ่ายวิดีโอคนอื่นแล้วก็ประคองกล้องนิดหน่อย ใช้กับ R5 R6 อะไรพวกนี้โอเค แต่ถ้าใช้กับกล้องที่ไม่มีกันสั่นก็ไม่ขอแนะนำนะครับ ไม่ขอแนะนำแต่ภาพนิ่งได้นะ ภาพนิ่งได้ดัน ISO อะไรไปได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นวิดีโอ ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ข้ามไปดีกว่า ตัวนี้มี ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มีสวิตช์ที่เอาไว้ MF AF แล้วก็เลือกได้ว่าจะให้ตรงเนี้ยมันเป็น Control ก็คือเราไปตั้งในกล้องว่าจะให้เป็นอะไร เช่น ISO หรือพวกนี้ก็ได้นะครับ ตัว MF AF เนี่ย ถ้าปรับมาเป็น MF นะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะ มันหนืดดีมากเลย ดีสุดๆเลย ถ้าเทียบของค่ายอื่นๆเนี่ย ตัวนี้ดีกว่าเลนส์แพนเค้กเนี่ยพี่หาว่าตัวเนี้ย คือ ในระดับราคาเท่าๆกัน หรือที่ทำออกมาเพื่อเป็นเลนส์แพนเค้กติดกล้องเนี่ย ตัวเนี้ย ค่อนข้างอยู่ในตัว top ๆเลยนะครับ ค่ายอื่นโอ้โหบางทีไป F8 เลยอะไรเงี้ย มันก็ไม่ไหว แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ไม่หนืดนะครับ ถ่าย manual ไม่สนุก อันนี้ถ่าย manual ได้นะครับ ไม่ได้ติดอะไร ส่วนตัวพวกโครงสร้างอะไรก็ธรรมดาครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย สบายๆอยู่แล้ว แต่สังเกตดูข้างหลังนะเลนส์มันแปลกๆนะเห็นไหมที่บอก Canon ทำโชว์นะ ข้างหลังนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะเนี่ยชิ้นเลนส์มันเป็นสี่เหลี่ยมเลย ตรงเนี้ยที่บอกว่ามันเป็นแบบพวกชิ้นเลนส์พิเศษนะเอาไว้แก้ความเคลื่อนความอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มันทำให้ตัวเนี้ย ไม่จำเป็นที่ต้องโอ้โหข้างหลังกลมดิกแต่ว่ามันเต็มเฟรมไง มันส่ง ข้อมูลให้กับกล้องได้เต็มที่นะครับ ตัวแสงตัวอะไรเนี่ยมัน โอเคมาก ถ้าใครได้ลองนะครับ จะรู้ว่าเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างคมนะ แล้วก็ contrast ค่อนข้างแบบเด้งๆพอสมควรเลยแหละไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเลนส์ แพนเค้กแล้วจะ soft จะอะไรไม่ใช่นะครับ มัน บอกแล้วมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะ ลืมความคิดแบบเดิมๆที่เราเคย สัมผัสมาได้เลย ตัวนี้โอเค เราก็เลยซื้อมาใช้นะครับ ซื้อมาเก็บไว้ แล้วก็ออกไปถ่าย เยอะแยะมากมายอย่างที่เห็น ไม่เป็นภาระอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้อยก็ติดไป ไปเที่ยวไปอะไร มีเลนส์ซูมตัวนึง ตัวนี้ติดไป บางวันเราอยากจะสบายๆ เราก็หยิบมันออกมาใช้งาน